นี่คือหนึ่งในเส้นทางเดินป่าที่ผมรักมากที่สุด เพราะตลอด 3 วัน 2 คืนบนระยะทางไปกลับกว่า 20 กิโลเมตร เต็มไปด้วยความงดงามและรสชาติอันหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการบุกไปหาน้ำตกรูปหัวใจ ไปจนถึงการขึ้นไปพิชิตยอดดอยมะม่วง30,000 ใช่แล้วครับ ผมกำลังพูดถึงเส้นทางเดินป่าอันเต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์แห่งฤดูฝนที่ตั้งอยู่ในอำเภออุ้มผางจังหวัดตาก และมีชื่อเรียกเป็นภาษาท้องถิ่นว่าเปรโตลอซู ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับพี่ปู
อยู่ที่คำสิงโฮมสเตย์ครับ
อยู่ในอำเภออะไรครับ
อุ้มผางจังหวัดตาก
เรากำลังจะไปไหนกันครับ
เราจะไปน้ำตกปิตุโก
หรืออีกชื่อหนึ่งคือ
เปโตลอซ
ถูกูต้องครับที่นั่นมีดอยอยู่ลูกหนึ่งด้วยชื่อว่า
ดอยหัวหมด
ผิดแล้ว
มะม่วง30,000ครับ
ถูกต้องนะฮะเราจะใช้เวลาในทริปนี้ทั้งหมด
3 วัน 2 คืน
เฉียบนั่นแหละครับ ตามที่พี่ปูบอกเลย เรากำลังจะไปเปโตลอซูกัน รอบนี้เป็นรอบที่ 4 ของผมแล้วนะครับ เดี๋ยวก็แต่สำหรับคนอื่นเนี่ยเป็นรอบแรกก็หวังว่า น้ำตกรูปหัวใจจะปราณีทุกคน <laughs> เดี๋ยวจะไป ขึ้นรถแล้วก็นั่งไปที่จุดเริ่มเดินกันนะฮะไปละได้เวลาตอนนี้เราสายมากแล้ว ไปดูนะครับว่าเปโตลอซูของเราจะเป็นยังไง วันนั้นเนี่ยเราออกจากคำสิงโฮมสเตย์กันค่อนข้างสายเลยครับ ประมาณสัก 11 โมง ซึ่งระหว่างทางเราแวะซื้อของกันที่ร้านค้าด้วยนะครับ เติม item กันนิดนึงนะฮะรองเท้าที่เหมาะที่สุดกับการลุยเปโตะคือ สตัดดอยนะครับ แต่การใส่สตัดดอยเนี่ยมันจะค่อนข้างเจ็บอะเนาะมันจะกัดอะนี่แล้วเราต้องใส่ถุงเท้านะ เพื่อป้องกันไม่ให้มันกัด
เราจะหาผู้จากไหนครับถุงเท้า
หนาหนาอยู่นะหมายถึงหน้าพี่ใช่ไหม
แอม
เฮ้ยเป็นไงถือว่าเข้าไหม
เข้า
ลูกเสือเขาไม่จับมือขวา ยื่นซ้ายมาจับมือกันมัน มือขวาใช้เคารพกัน มือขวาใช้เคารพกัน ยื่นซ้ายออกมาพันจับมือจับมือ เรียบร้อยผมพร้อมแล้ว พอแต่งคอสเพลย์ลูกเสือเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ออกเดินทางกันต่อครับ โดยจุดเริ่มเดินอยู่ในหมู่บ้านกุยเลอตอ ซึ่งห่างออกไปประมาณ 70 กิโลเมตร และจะใช้เวลาเดินทาง 2 ชั่วโมง
ยาก
ไปแล้วหมาเมิน
มันบอกไม่มีของกินไม่นั่ง ครับคุณเมทัศน์ตอนนี้เกิดปัญหาอะไรขึ้นครับ
รองเท้ากัดต้องลนเหรอครับ
ทำการ ลนรองเท้าครับ
มันช่วยได้เหรอครับนา
ขยายมัน
ขยายมัน
เฮ้ยเราเห็นรูปทรงที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับ ขอบคุณครับ
มาครับ
ขอบคุณครับผม นี่นะฮะเราก็ใส่แบบรองเท้าเวอร์ชันใหม่ของเรา
การลนขยาย
มันก็ไม่ มันจะไม่ตรงนี้มันจะไม่มาเขาเรียกอะไรมากัด
มันไม่บีบ
มาบีบเราอ่ะเฮ้ยดีอ่ะ ถือว่าเป็นภูมิปัญญาชาวบ้านที่ได้ผล
ครับ
very good
เอ้ามา
มาอยู่นี่
มา แลบลิ้นด้วย
นะครับตอนนี้เราเริ่มเดิน ไปที่แคมป์นะครับ ระยะทางทั้งหมดเนี่ย5 กิโลเมตรนะฮะจากจุดเริ่มต้นไป ถึงแคมป์ ซึ่ง เส้นทางเนี่ยก็ค่อนข้างจะแบบชุ่มชื้นนิดนึงนะแบบเป็นการเดินตัดลำธารเล็กๆน้อยๆนะฮะไปเรื่อยๆ
ใช่แล้วครับ เส้นทางช่วงแรกเนี่ยก็จะเป็นการเดินผ่านลำธารแบบนี้นะ จากนั้นเนี่ยก็จะเจอกับโคลน โอ้โห ตรงนี้วิบากมาก ทั้งเละแล้วก็ลื่น ส่วนลื่นประมาณไหนเนี่ยให้ฟังเสียงกรี๊ดดูครับ
ทางครับ
แต่พอผ่านมาได้เนี่ยมันก็จะเดินง่ายขึ้น ทีนี้ก็เดินไปชมวิวไปชิวๆได้เลย ผ่านไปสักพักหนึ่งเราก็ถึงจุดแวะกินมื้อเที่ยง ซึ่งเรากินกันสายมากเลยนะครับ ตอนนั้นเนี่ยประมาณสักบ่าย 2หรือบ่าย 3อะไรประมาณเนี้ย เติมพลังเสร็จก็ออกไปลุยกันต่อ ซึ่งระหว่างทางเนี่ยผมก็ถือโอกาสแนะนำสมาชิกสุดพิเศษประจำทริปนี้กันด้วยครับ
คือทริปเนี้ยมันพิเศษอย่างหนึ่งคือเรา เขาเรียกอะไรสำรองที่ไว้ให้คน
เชิญ เขียดผู้มีแกก
แขกผู้มีเกียรติ <laughs> แบบเป็นเพื่อนๆจากในเพจด้วยมาด้วยนะมี4 คนคนนี้เลย
นี่แนะนำตัวครับ
น้องแจ็คครับนี่หนุ่มนักวิ่งแอนนาชาวสวนอันนี้คือเป็นการมากับ
ครับ
The Walker ครั้งแรก
โดดเรียนมา
โดดเรียนมาด้วยน้อง ยอมโดดเรียนมาเลยส่วนคนนี้ เมย์ครับผู้ประสบภัยหมายเลขหนึ่งของเรา
ผู้สร้างตำนาน
<laughs> เดินไม่ถึงครึ่งทางรองเท้าหายไปแล้ว
ผู้สร้างตำนานนะ
รองเท้าไปแล้วนักตีในตำนานค่ะสวัสดีค่ะ
ด็อกเตอร์แอม
ยังค่ะ
ยัง
ว่าที่
ยัง
ว่าที่ด็อกเตอร์ว่าที่ด็อก
ด็อก
ด็อก
เตอร์
เตอร์
อยู่ด็อกอยู่
พี่แอมแล้วบังเอิญพี่แอมก็เป็นรุ่นน้องพี่ปูด้วย
รุ่นน้องพี่ปูใช่ค่ะ
เขาเป็นคนยังไงพูดเอาตรงๆเลยอะ
น่ารัก
น่ารัก
เออเนี่ย ดีดีดี
40นะ
กำกับมาดีโอเคครับนี่ตอนนี้เราอยู่ด่านตรวจบัตรแล้วจากนี้ไปอีกกิโลกว่าๆเราก็จะถึงแคมป์นะครับไป
ไป
อีกนิดเดียวเท่านั้น
ฝึกมาครับฝึกมา
อะไร
มา
เอา
เอาขอมือหน่อย
อยู่นี่บ้าเลย
เป็นไงตัวนี้
เชื่อง ล้อเล่นขอโทษค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะพี่ปูเป็นที่รักของน้อง
ช่วงเมทัศน์พบประชาชน
เป็นไงบ้างพี่มา
The Walker เดี๋ยวกดไลค์ให้อีกรอบนึง
พามาเจ้าของบทเพลงชอบก็ให้แม่มาขอ
สองคนนี้อยู่ด้วยกันโบ๊ะบ้าอีกแล้ว
คนพื้นบ้างบายดี
บายดีค่ะ
เราเจอหลาสุดเมื่อไหร่
ไม่นึกว่าจะเจอนี่
เมื่อไหร่อ่ะเมื่อไหร่วะ
เลือกกว่าดออะไรมันไหม
มัน
อย่านานนัดเลย
ไอ้อย่าแล้วแลสภาพตาใส่
แล้วทำไมจำได้นี่
สวยสวยเหมือนเดิมเว้ยน้อง
ทำไมจำได้นี่
จำได้พี่แบงค์บอกพี่เจอพี่หมากแล้วก็เห็นพี่ปูเดินมา
อ๋อ
อ๋อเหรอครับ
เขาเจอแบงค์นี่
เราเจอพี่มาเหรอ
ก็
ไง
ผมก็ช้างเผือกให้พี่เนี่ย
เขาช้างเผือกไง เจอเขาช้างเผือก
อ๋อ
จำได้แต่ผู้หญิงนะ
เป็นถ้าผู้ชายจำไม่ค่อยได้ลืม
ว่าอยู่
ถ้าผู้หญิงจำแม่น
ไปสถานที่กลางเต็นท์น่ะ
แล้วนี่ขึ้นไปบนดอยแล้วเหรอ
ขึ้นแล้วค่ะวัน
ดีไหม
หมอกเยอะแต่ว่าก็ดี
เปิดไหมฟ้าเปิด
ฟ้าเปิดแวบหนึ่ง
แล้วคาดการณ์ว่าพอพี่หมากมาพรุ่งนี้
ไอ้ยา เมทัศน์พิบัติภัย
เป็นที่รู้กัน
เป็นที่รู้กันรองเท้าลูกเสือ
อ๋อนี่มาในทีมลูกเสือสามัญครับผม
ไอ้ยาเนี่ยหนัก
หัวหน้าหมู่กระทิง โอเคครับเดี๋ยวผมตามเพื่อนๆไปก่อน
ครับ
แล้วเดี๋ยวอาจจะได้เจอกัน ดีใจที่ได้เจอ ได้
หลังจากพบปะประชาชนเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดินต่ออีกนิดเดียวเราก็ถึงแคมป์นะครับพอมาถึงก็จัดที่หลับที่นอนกันก่อนเลยเสร็จแล้วก็ลงไปอาบน้ำที่ลำธารซึ่งบอกได้คำเดียวเลยว่า
โคตรหนาวเลย
จากนั้นก็มาล้อมวงดินเนอร์กันอย่างอร่อยแล้วก็นั่งเม้ามอยกันต่ออย่างสนุกสนานก่อนจะแยกย้ายเข้านอนเตรียมผจญภัยในวันต่อไป
อ๋อคืออย่างนั้นเองแต่ว่าบนยอดมีต้นมะม่วงอยู่
ใช่
ก็เรียกเป็นมะม่วงแล้วก็เป็นจุดที่มีต้นมะม่วงแล้วเห็นวิว30,000 ยอดอ๋อ
ใช่ 30,000 ลูกภูเขา 30,000ลูกความหมาย
อ๋อแล้วที่15,000จุดตำแหน่ง
ตอนนี้เราเริ่มเดินขึ้นดอยแล้วครับ 7 โมงกว่าๆจากแผนเดิมคือจะเดินตอน 5:30 แต่ตอน 5:00 ฝนตก มันตกต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อคืนเลยครับไม่หยุด จนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุด รอไปสักพักก็รู้สึกว่าโอ้โห มัน จะรอนานไปก็เลย เสี่ยงดวงวัดดวงขึ้นมาเดินขึ้นมาเลย แล้วก็เพราะฝนที่ตกลงมารัวๆตั้งแต่เมื่อคืนนั่นแหละครับที่ทำให้การเดินขึ้นดอยมะม่วง30,000ในวันนี้ยากและก็เหนื่อยขึ้นมากๆเลยคือปกติทางมันก็ชันอยู่แล้วนะยิ่งมาเจอฝนแบบนี้เนี่ยมันก็จะบวกความเละแล้วก็ลื่นเข้าไปด้วยโอ้โหถือว่ากินแรงมากๆเลยครับซึ่งนั่นทำให้เราต้องเดินไปพักไปตลอดทาง
อันนี้ระหว่างพักเหนื่อยนะครับ
พักเนี่ยเราจะมาแบบ
ไงครับพี่ปู
เปลี่ยนสุภาษิตคำพังเพยของ
ด้วยการ
ด้วยการเปลี่ยนคำว่าอะไรก็ได้ครับ
เป็น
เป็นคำว่ากี
<laughs> มันจะดีเหรอครับ
น้ำลดกี่ผุด
ตำกีละลายกีได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ย แต่ตำกีละลายกีมันไม่ได้ แต่ถ้าตำน้ำพริกละลายกีนี่ แสบ
เล่นอะไรกันเนี่ยถัดจากจุดพักไปไม่ไกลเราก็เริ่มจะได้เห็นวิวแล้วครับซึ่งผมว่ามันสวยมากๆเลยนะ
บ้ามาก สวยมาก ไม่คิดว่าจะได้เห็นแบบนี้
ไม่ผิดหวังจริงค่ะ
ไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเลย
วิวสวยไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวังเลย
ดูครับนี่คือน้ำตกรูปหัวใจในระยะที่แบบว่าไม่สูงมาก นั่น สวยดีดูครับตอนนี้เรากำลังจะเดินพ้นจากเขตป่าทึบ เห็นวิวแล้วดูสีหน้าของคนที่กำลังจะเจอวิวครับดูมีความสุขยังไงชอบกล
หมอกมันแสบตา
อ๋อมันแสบตา
มันจ้ามาก
ไป มันจ้าซะเหลือเกินนี่ทุกคนดูข้างหลังผม โอ้โห เหมือนเดินทะลุเมฆ ต้องถามพี่ปู วิวที่เห็นอยู่ วิวที่เห็นอยู่สวยไหม
สวย
โอ้ยโดนโทษ
มันสวยเลยตรงนี้
เฮ้ยดีอ่ะโคตรดีเลย
ดี
โอ้
แล้วหมอกค่อยๆไหลขึ้นนะ
สุดยอดอ่ะ
พอฟินกับวิวสวยๆเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เดินฝ่าความชันขึ้นไปเรื่อยๆโดยที่มีเรื่องวุ่นๆมาแทรกเป็นระยะ
อุ้ย ติดมือ <laughs> พี่ขอโทษ
วันนี้เกิดอะไรขึ้น
ตอนนี้ สมาชิกผู้ประสบภัยหมายเลขหนึ่งของเรา เจ้าประจำนะ เมื่อวานนี่คือรองเท้าหายไปเลย ต้องเดินเท้าเปล่า
สละรองเท้า
วันนี้พอได้รองเท้ามา
อีกคู่หนึ่งนะ
ใส่คู่หนึ่งขึ้นดอยก็เปิดตรงนี้ครับ เดี๋ยวเราก็จะมัด ประทังชีวิตเขาไว้ก่อน
เยียวยารองเท้า เมื่อกี้จริงๆหน้าไม่มีอะไรติดนะ แต่ว่าพอจังหวะเท่ปุ๊บเอาดินป้ายหน้า มีจังหวะแบบ
เฮ้ยรองเท้าอย่า
เนี่ยครับ ตอนนี้เรา ถึงจุดที่เรียกว่าเป็นจุด 15,000 แล้ว ครึ่งทางของ 30,000 และนี่คือวิว ที่เราเห็นครับ ขาวโพลนไปหมด ส่วนนี่คือสภาพของเพื่อนร่วมทีมครับ เป็นไงฮะ
ขาวเหมือนกัน
ขาวเหมือนกัน คือหน้าซีดกันหมดแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราก็จะนั่งพักกันตรงนี้สักพักหนึ่งฮะ เพื่อทั้งพักเหนื่อยแล้วก็ รอความหวังที่จะเห็นวิวนะฮะ อีกอย่างหนึ่งตรงนี้มีสัญญาณมือถือด้วย
แต่จนแล้วจนรอดเนี่ยที่จุด 15,000 ก็มองไม่เห็นวิวอะไรเลยครับ เราก็เลยตัดสินใจออกเดินทางกันต่อ ซึ่งหลังจากเดินคอตกไปได้ไม่นาน ก็ดูเหมือนว่าฟ้าเริ่มจะเห็นใจ
ฟ้าเริ่มเปิดครับ ฟ้าเริ่มเปิด ข้างล่างก็เริ่มเห็นวิวฮะ
เมื่อกี้พี่หมากเขาแค่อยากให้แบบน้องๆในทริปตื่นเต้นเฉยๆไง
ครับ เลยสั่งไว้
โอ้บังคับตัวจริงมันต้องแบบ
กดรีโมทได้ด้วยสุดยอด
ใช่
นี้
เลย
ตัวจริงต้องแบบนี้
ว้าวโอ้สวยว่ะ ฝั่งนู้นก็โดนลมตีหมอกไว้
ทีนี้ก็ถ่ายรูปกันสนุกเลยครับ
ใช่แบบว่าเอาขาขึ้นไป
นี่ นับเองเลย จังหวะกระโดด วับ
ได้
เป็นไงบ้าง
สวยค่ะ
วิว
หนู
พอฟ้าเปิดเนี่ยเราก็หยุดเดินกันพักใหญ่ๆเลยครับ ถือเป็นการได้ชมวิวแล้วก็หยุดพักไปในตัว ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยผมก็ได้พูดคุยกับน้องแจ็คเกี่ยวกับตะกร้อครับ กีฬาโปรดของน้องเขา
จริงเหรอ แบบเราเป็นตัวอะไร ตัวชง ตัวเสิร์ฟ ตัวฟาด
เป็นตัวชงเป็นตัวชง
แบบคอยชง
ใช่
ชงตะกร้อ
ชงเหล้า เอาแล้วเอาแล้ว
เห็นลูกตะกร้อนี่คุ้นเคยเลย
ตอนนี้ไม่คุ้นแล้วมันเป็นอดีตไปแล้ว
เฮ้ยแต่พี่ปูคุ้นกับตะกร้ออยู่นะ
ใช่
ใช่ไหมเอาไว้เดาะ
เอาไว้ครอบปากถ้วย ต้องการแค่นี้ใช่ไหม
จังหวะนี้ได้
ขโมยกล้องมาค่ะ
วันนี้ระบายความในใจ
อยากระบายความในใจ เขาไม่ยอมให้หนูลง เขาเอาไม้จิ้มหลังหนู เขาทำหนูเหมือนทาส ช่วยด้วย
อีกนิดเดียว
ช่วยด้วยค่ะ
อีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
ช่วยด้วยค่ะ
พอคุยเล่นกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ออกเดินทางกันต่อ ซึ่งระหว่างทางหลังจากนั้นบรรยากาศมันดีมากๆเลยครับ แถมวิวก็โคตรสวยเลยด้วย ถือว่าคุ้มค่ากับการเดินฝ่าความชันมาร่วม 7 กิโล ถึงยอดแล้วครับทุกคน ล่าเริงดีใจต้นข้าว เขาไม่เล่นด้วย <laughs> นี่ฮะตรงนี้ นี่คือจุด30,000ครับนี่ตอนนี้เราเข้าไป ดูไม่ได้ครับแต่ดูขลังมากเลยตอนนี้เราก็ตัดสินใจเดิน
มาแล้วมาแล้ว
เลยจาก จุดที่เป็นมะม่วง30,000มาอีกนิดนึงนะครับ ก็เข้าเขตแดนของ ประเทศพม่าแล้วนะครับตอนนี้ นะครับไปดูกันครับว่าฝั่งพม่าเนี่ยจะเห็นวิวยังไงบ้าง คือมันมีน้ำตกจริงเหรอ
เมื่อกี้ชัดเลยจริงสามเส้นจริง
เหรอ
พี่หมากมาปั๊บ
สวยเลยไหม
สวยเลยจริง
สวยเลยอ่ะ
พอมาปุ๊บขาว
หลอกกันปะเนี่ย จริง
จ้ะเลย
จริงปะเนี่ย
จริงค่ะยืนยัน พี่หมากมาเป็นไง
พาง ขาวโพลน
ดูฝั่งนี้สิ ขาว
<laughs>
จริงอ่ะพี่หมากดูสิหน้าสองเส้นแล้วมีเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งอาจจะชัดมากเลย
อ๋อ พอเต็มอิ่มกับวิวบนยอดมะม่วง30,000แล้วเนี่ยก็เดินลงจากเขาแล้วก็เหมือนเดิมครับเดินไปพักไปคุยเล่นไปตลอดทาง สุดยอดขาพลิกยังใจสู้อยู่ นี่คือผู้ชนะประจำ คลิปนี้ นะครับ
No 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 หนูอยากจะลงตั้งแต่500 เมตรแรกแล้วพี่หมากบังคับ
<laughs> แถมขาพลิกอีกต่างหากโอ้โหน่าสงสารจริงๆ โอ้โหโอ้โห โอ้โหแหมมีลีลา อันนี้คือแบบชอบชาลีชัปปินอะไรไง สำหรับขาลงเนี่ยเราจะเดินแยกไปคนละทางกับตอนขาขึ้นนะครับเพราะว่าต้องแวะไปหาน้ำตกรูปหัวใจด้วย และนี่คือพระเอกของเส้นทางเดินป่าเส้นนี้ครับน้ำตกรูปหัวใจเปรโตะลอซู โอ้โคตรสวยเลย หลังจากถ่ายรูปและดื่มด่ำน้ำตกรูปหัวใจจนเต็มอิ่มแล้วนะครับเราก็เดินทางกลับแคมป์ซึ่งถึงกันตอนค่ำๆเลยฮะรวมๆแล้วเนี่ยวันนี้เราเดินไปกลับกันประมาณ 13-14 กิโลเมตรเลยนะและใช้เวลาร่วม 12 ชั่วโมงเลยทีเดียวทุกคนเก่งมากๆเลยนะครับที่ทำสำเร็จเพราะฉะนั้นในคืนสุดท้ายของทริปเราจึงล้อมวงปาร์ตี้แล้วก็พูดคุยกันอย่างสนุกสนานมากเป็นพิเศษ
โอ้ยนี่ไข่ชะอมนี่หว่า
ลุงทานด้วยกัน ตอนเช้าพอยามันหมดฤทธิ์แล้วก็แบบปวดมาก
เมื่อวานนะตอนเดินไปไกลๆเริ่มไกลๆขึ้นเรื่อยๆสูงขึ้นเรื่อยๆมีอาการหลอนป่านะแบบหยิบไม้โพขึ้นมามองฟ้ามองอะไรไม่รู้มองปลายไม้อยู่อะ เริ่มหลอนอ่ะมีอาการหลอนอ่ะ เช้าวันสุดท้ายของการเดินทางเราออกจากแคมป์กันตอน 8 โมงแล้วก็เดินไปคุยเล่นไปเหมือนเดิมเด๊ะๆคือขากลับมันก็ชิลแล้วนะครับ
ใช่ แอนอะก่อนเนี้ยแล้วให้แอนดึงมันขึ้นอะ
แล้วในที่สุดเราก็กลับลงมาถึงจุดเริ่มต้นตอนประมาณ 10 โมง จากนั้นก็ไปอาบน้ำอาบท่ากินมื้อเที่ยงที่โฮมสเตย์ แล้วก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพ
คุณเม่
เฮ้ยถึงคนแรก
คนนี้คนแรกเลยนะ
สุดยอดอ่ะ
แจ็คกี้ เย้
ถือเป็นอีกทริปที่เต็มไปด้วยความงดงามแล้วก็เรื่องราวแสนประทับใจครับ ซึ่งก็คงเป็นเพราะบรรยากาศแล้วก็ทิวทัศน์อันหลากหลาย ที่ทำให้ไม่ว่าจะมาเปรโตลอซูอีกกี่ครั้ง ก็จะกลับไปด้วยความสุขใจเสมอยิ่งได้มากับเพื่อนพี่แล้วก็น้องในเพจด้วยเนี่ย ก็ยิ่งทำให้ความรู้สึกมันพิเศษมากขึ้นไปใหญ่ ขอบคุณที่มาด้วยกันนะครับ ผมมีความสุขแล้วก็ประทับใจมากจริงๆ และสุดท้ายเนี่ยก็ต้องขอยืนยันกับทุกคนอีกครั้งนึงครับ ว่าถ้าหากคุณรักการเดินป่า แล้วก็ชอบวิวธรรมชาติ เปรโตลอซู คือหนึ่งในที่ที่คุณต้องมาให้ได้สักครั้งหนึ่งในชีวิต คลิปนี้จบแล้วครับ ขอบคุณที่ดูมาจนนาทีสุดท้าย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
ฝากติดตาม
เตรียมตัวก่อน
The Walker ด้วยนะครับ
นี่น่ารักมาก
เพจน้ำดี แอดมินน้ำเดิน โอ้
<laughs>